สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมาอ่านมังงะเรื่องท่านอาจารย์แสนสวยป่วยเป็นโรคพิเศษในตอนที่ สิบแปด นะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าแบบอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยหลินเซียวคืนนี้เจ้าทำเกินไปจริงๆ ตั้งแต่เด็กเจ้าโตเจ้าก็โตมากับเสี่ยวฉิน เสี่ยวชิวถิง ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นไม่ควรเสียมารยาทมากอย่างนั้น นี่ถ้าข้าไม่ได้เสี่ยวชินถิงช่วยไว้แล้วก็ข้าคงจะถูกชายชุดดำคนนั้น เสี่ยวเชียนถิง เสี่ยวเชียนถิง ทำไมท่านอาจารย์ต้องพูดถึงเขา ทำไมท่านอาจารย์ต้องพูดถึงแต่ชื่อเขา เสี่ยวเชียง ท่านอาจารย์ หลินเซียน หลินเซียนนะคะก็อ่านผิดนะ บนตัวของหลินเซียนคือกลิ่นเหล้าหรือ หลินเซียวเจ้าดื่มจนเมาแล้วใช่ไหม ใช่หรือไม่ ข้าไม่ได้เมา ขี้เมาก็มักบอกจะบอกจะบอกกับตัวเองไม่เมาทั้งนั้น เจ้าดื่มเหล้ากับใครดื่มไปเท่าไหร่ กับหมอเซียวดื่มไปสามไห เซียวจิ๋งหรือ เหล้าที่เขาหมักเป็นเหล้าที่เข้มข้นที่สุด คนทั่วไปดื่มสามแก้วก็ล้มแล้ว ท่านอาจารย์ เขากล้ากระตุกให้หลินเซียวดื่มกับเขา กระตุ้นให้หลินเซียวดื่มกับเขาไปสามไหได้ยังไง เจ้าเมาแล้วกลับไปพักผ่อนกันเถอะ กลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ จะยังจำทางนี้ทางได้ไหมเนี่ย จำได้สิ ก็ทางนี้ไง นี่คือห้องของข้า ของข้า ช่างเถอะ เจ้าตามข้าเข้ามาแล้วกัน หลินเซียวเมาจนไม่ได้สติปล่อยเขากลับไปอย่างนี้ข้าก็ไม่บางใจ คืนนี้ก็แค่คืนเดียว เออ เจ้าไปอาบน้ำก่อน กลิ่นเหล้าหึงไปทั้งตัว โอ้ใช่ เฮ้อ ได้สติ เมื่อครู่ข้าสูญเสียการควบคุมตัว เริ่มตั้งแต่ตอนที่เห็นอาจารย์กับเสี่ยวฉิงถิงอยู่ด้วยกันตามลำพัง ในใจก็ทุกข์ทรมานไปหมด อยากจะเอาคนอื่นออกไปให้หมดให้ท่านอาจารย์มองแต่ข้า ทำไมข้าเป็นอย่างนี้กับท่านอาจารย์ล่ะ ช่างเถอะอีกเดี๋ยวก็ไปขอโทษท่านอาจารย์ละกัน นานขนาดนี้แล้วทำไมหลินเซียวถึงไม่มีความเคลื่อนไหวสักนิดเลยคงไม่ได้ปัง หลินเซียว ข้า ข้าเอื้อมไปหยิบเสื้อผ้าเมื่อครู่ ไม่ได้ยืนให้มั่นคงก็เลยล้มลงมา เจ้า ท่าน ท่านอาจารย์ข้าไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วทำไงดี เอานะคะ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะไม่เข้าใจนิดหน่อยก็ขออภัยจริงๆนะคะ ก็วันนี้แอดก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ